สวัสดีค่ะ Writer Swag Girl LEV หรือจะเรียกว่า Writer Swag Girl ก็ได้นะคะ วันนี้ก็มีนิยายสนุกๆมารีวิวแล้วก็สปอยสั้นๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ ต้องออกตัวเลยค่ะว่าอันนี้เป็นการอ่านจริงแล้วก็รีวิวจริงแบบเรียวๆเลยนะคะ สนุกไม่สนุกยังไงก็คือบอกกันตรงๆไปเลย มาเริ่มกันเลยค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ นิยายที่จะมารีวิวแล้วก็สปอยในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่าเกิดเป็นสายบัฟทำไมถึงอาภัพเช่นนี้ค่ะ เขียนโดยนามปากกา Zirui นะคะ เป็นนิยายวายแฟนตาซีค่ะ ต่างโลกทะลุมิติไปอยู่ในเกมอะไรแบบนี้นะคะ เป็นแบบ แนวระบบแล้วก็แบบมีความเป็น Empress ด้วยนะคะ สายเกมเนี่ยต้องกวักมือเรียกสุดๆเลยนะคะ แบบว่าต้องชอบใจเรื่องนี้มากแน่ๆนะคะ แต่ว่าใครที่ไม่ใช่สายเกมนะคะ ก็ มาอ่านได้ค่ะ มาเปิดโลกไปด้วยกันนะคะ เพราะว่ามันเรื่องนี้อ่านง่ายมากทุกคนไม่ซับซ้อนเลยเนื้อเรื่อง แล้วก็ มันอ่านง่ายอ่ะอย่างเราอ่ะไม่ใช่คนแบบที่เล่นเกมอะไรอย่างนี้ก็เข้าใจได้นะคะ ได้ง่ายๆเลยแล้วก็สนุกด้วยนะคะ มาที่เรื่องย่อกันเลยนะ ก็คือนายเอกนะคะนายเอกของเรื่องเนี่ย ดวงซวยค่ะ <laughs> ดวงซวยมาตั้งแต่เด็ก <laughs> แล้วก็โตมาเนี่ยก็มาโดนเคยโดนฟ้าผ่าไปทิ้งแล้วนะ แล้วก็โตมาก็โดนฟ้าผ่าไปอีกนะคะ แล้วก็ทำให้ทะลุมิติไปอยู่ในเกมที่ตัวเองเนี่ยกำลังเล่นอยู่ แล้วทางเดียวนะคะที่จะกลับไปที่โลกปัจจุบันของตัวเองได้ก็คือเขาต้องทำภารกิจในเกมเนี่ยให้สำเร็จนะคะ มันจะไม่มีปัญหาเลยทุกคนถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวละครที่นายเอกของเราเคยเล่นมาคือแบบน้องเล่นตัวเก่งเลยอะไรเงี้ย แต่นี่แบบว่า <laughs> กลับมาคราวนี้มาอยู่ในเกมเองน้องเป็นแค่สายบัฟอะทุกคนสายบัฟก็คือแบบคอยเอาไว้ support heal แบบให้พลังคนอื่นที่แบบรักษาคนอื่นแค่นั้นสู้ไม่ได้อะแล้วน้องจะไปสู้บอส ไหวได้ยังไงน้องจะไปทำภารกิจสำเร็จแล้วออกมาได้ยังไง เห็นไหมน่าตามน่าลุ้น มา ฉันจะสปอยพวกเธอฟังก็คืออุ๊ยเรื่องเนี้ยสปอยมันมากเดี๋ยวพวกเธอรอฟังนะมาเปิดมานะคะเริ่มเลยสปอยเปิดมานะคะนายเอกของเราเนี่ยก็พูดถึงความซวยของตัวเองนะคะว่าเขามักจะเจอเรื่องซวยมาตลอดตั้งแต่เด็กเลย แต่ว่าเขาก็ดูปลงดีนะแบบว่า มันก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแบบความโชคดีกับความซวยมันก็แบบเกิดขึ้นแบบ 50-50 ที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเขาก็ดูเป็นคน เข้าใจดีไม่ได้เป็นอารมณ์แบบว่าโอ๊ยกูซวยจังเลยแบบอะไรแบบโชคช้ำอะไรอย่างนั้นแบบไม่ได้แบบเนื้อปะไม่ได้ดราม่าอะไรแบบนั้น แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยทำงานอยู่ที่บริษัทพัฒนาเกมแห่งหนึ่งที่เป็นบริษัทอันดับต้นๆของประเทศเลยนะทุกคน เขาก็ว่า เหมือนแบบตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนแบบเอ้ยเราไม่ใช่คนดวงซวยแล้วเราก็อาจจะมีโชคอยู่บ้างเพราะว่าเรามาได้ทำงานในบริษัทที่แบบ อันดับต้นๆอ่ะเพราะว่าเขาก็ถือว่าเขาเรียกอะไรมันเป็นโอกาสที่ดีได้ที่ได้ทำงานในแบบระดับนี้ใช่ไหมพอได้ข้อเสนอจากบริษัทเนี้ยน้องก็แบบว่าขอลาออกจากบริษัทเดิมทันทีเลย แล้ว แต่ว่า <laughs> คนดวงซวยคือคนดวงซวยแต่อีบริษัทเนี้ยอีบริษัทที่น้องย้ายมาเนี่ยนะที่คิดว่ามันดีเนี่ยนะมันดันไปก๊อปงานของบริษัทที่ไม่มีชื่อเสียงเนี่ยเอามาทำเป็นไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่เอามาทำเป็นงานตัวเองแล้วด้วยความที่นายเอกใช่ไหมอยู่ในทีมสร้างเกมอ่ะ แล้วเรื่องมันก็แดงขึ้นมาว่าเนี่ยไปก๊อปบริษัทโน้นมาแต่ว่ามันมาโบยอีบริษัทเนี้ยมันดันมาโบยเป็นความผิดให้น้องนายเอกเราเต็มๆแล้วนายเอกเนี่ยก็จะถูกฟ้องคดีอาญานะแกแบบยอมความไม่ได้ต้องจ่ายค่าเสียหายอย่างเดียวไม่ก็ต้องติดคุกหรือว่าทั้งติดคุกทั้งแบบจ่ายค่าเสียหายเลยอะไรเงี้ยโอ้โหชีวิตน้องคือ พังมากๆสงสารน้องสุดๆน้องเขาก็ทำโดยที่ไม่รู้อะเนาะว่าข้อมูลที่แบบได้มาเนี่ยมันเป็นของบริษัทนั้นใช่ไหมน้องไม่รู้น้องก็แบบทำไปตามหน้าที่คิดว่าคิดว่า มันถูกต้องใช่ไหมล่ะก็เลยกลายเป็นแพ้รับบาปไปซะอย่างนั้นก็คือ หลักฐานอะไรใดๆมันต้องยอมจำนน ยอมรับผิดว่าเป็นความผิดน้องอ่ะเพราะว่าบริษัทมันก็แบบ บริษัทนี้เลวมากมันไล่น้องออกด้วยนะยิ่งการที่มันไล่น้องออกมันไม่ช่วยน้องนะมันก็ยิ่งแบบเป็นการโบยความผิดให้น้องว่าน้องผิดเต็มประตูมันไม่ได้ผิดอะไรเลยเงี้ยก็แย่สิ น้องก็เลยแบบว่า ชิบหายสุดๆตกต่ำสุดๆสงสารน้องเขาก็เล่าไปขณะกลับบ้านนะแบบอันนี้แบบเขียนในมุมมองตัวละครนะไม่ได้แบบมุมมองที่สามไม่ใช่แบบมุมมองพระเจ้าอันนี้แบบน้องเป็นคนเล่าเรื่องเองเลย ขณะน้องกลับบ้านเนี่ยฝนก็ตกหนักน้องก็มีร่ม <laughs> น้องก็เอาร่มออกมากางหน้าบริษัทใช่ไหมจะเดินกลับอะไรเงี้ย โอ้โห ซวยอีกร่มดันหักแบบว่าลมแรงหักแบบพับไปอะไรเงี้ยซวยซ้ำซวยซ้อนนะคะจนถึงห้องนะคะจะเข้าไปในห้องอยู่แล้วก็ดันลื่นล้ม โอ้ย สงสารจริงๆแล้วแบบน้องอ่ะ คือน้องเป็นเสาหลักของบ้านอ่ะแล้วน้องมาโดนไล่ออกเนี้ยโอ้โห แล้วแม่น้องก็ป่วยอีกแล้วน้องก็เราน้องนายเอกเนี่ยก็มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งอีกนะคะที่ต้องแบบคือน้องเป็นเสาหลักของบ้านอ่ะแล้วเกิดเหตุการณ์เนี้ยขึ้นอ่ะแกคิดดูว่าแบบมันจะขนาดไหนอ่ะ พอน้องถึงเข้าไปในห้องใช่ไหมน้องก็แบบไปทำธุระส่วนตัวเสร็จแบบว่าเพื่อนก็โทรมาเราก็นึกว่าเพื่อนโทรมาห่วง <laughs> นึกว่าแบบห่วงเพื่อนห่วงน้องนายเอกก็เลยโทรมาแต่มันโทรมาขอโค้ดเกมทุกคนโอ้โห มันเป็นเกมใหม่ที่แบบเพิ่งเปิดตัวแล้วแบบ เล่นเขาเรียกอะไรอะคนที่จะแบบได้เล่นอะมีน้อยคือแบบมันจะมีแบบส่งโค้ดมาให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไอ้เพื่อนคนนี้มันก็มาขอ ซึ่งเกมที่ว่าเนี่ยก็เป็นเกมของบริษัทที่จะฟ้องน้องเนี่ยแหละ เอาสิแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาน้องก็บอกว่า กูไม่ให้หรอกน้องไม่ให้โค้ดเพราะน้องจะไปเล่นเองคือแบบน้องอาจจะไปหาไปเจอบริษัท บริษัทเนี้ยบริษัทเกมเนี้ยในวันพรุ่งนี้น้องก็อยากจะ เขาเรียกอะไรน้องอยากจะศึกษา ฝั่งตรงข้ามสักหน่อยว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงใช่ไหม น้องก็เลยว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูหน่อยว่าเกมมันเป็นยังไง นะคะน้องก็แบบโหลดเกมมาแล้วมันก็เป็นเกมออนไลน์แบบที่เราต้องสวมบทบาททำภารกิจเก็บเวลลงดันตีมอนทั่วไปนี่แหละแก น้องเขาก็เริ่มเกมนะคะสร้างตัวละครอ่านรายละเอียดต่างๆนานาต้องเอาชนะบอสนู่นนี่นั่นต่อสู้กับแบบว่า NPC เนื้อเรื่องที่แบบ ในเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยเข้มข้นมากน้องก็ชอบเลยแบบคือน้องอ่านเพลินลืมเครียดไปเลยนะคะแบบว่าน้องก็แบบทำความเข้าใจกับเกมแบบเต็มที่อ่ะเลือกตัวละครอาชีพเป็นนักธนูในเกมนะแบบตัว damage ที่เก่งแบบต่อสู้เก่งตีกับบอสได้แบบสบายๆใช่ไหม แล้วก็ได้รู้ว่าตอนเด็กน้องเคยโดนฟ้าผ่าน้องมันก็เล่าเรื่องอะไรเงี้ยใช่ไหมก็เล่นเกมไปดูอะไรไปของน้องน้องก็เล่าไปด้วยน้องมีรูปรอยแผลเป็นอ่ะเป็นรูปใบเฟิร์นที่แขนแต่ว่าตอนนี้มันก็หายไปแล้วเพราะว่าแบบมันเป็นขึ้นเมื่อตอนเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่น้องอ่ะก็ยังจำฝังใจเรื่องที่เคยโดนฟ้าผ่าเมื่อตอนเด็กอยู่จนถึงตอนนี้เลยใช่ไหมแล้วตอนนี้ฝนมันก็ตกอยู่น้องก็แบบกลัวฟ้าร้องฝนมันตกแบบหนักมากแล้วฟ้ามันก็ร้องตลอดใช่ไหมน้องก็เลยแบบว่าโอ้กูไม่ไหวแล้วต้องเดินไปปิดประตูหน้าต่างพอไปปิดประตูหน้าต่างใช่ไหมฟ้ามันก็ร้องเรื่อยๆแต่จังหวะที่แบบเอื้อมมือไปปิดอะฟ้ามันเดินผ่าลงมาใส่น้องแก มันจะมีอะไรซวยได้กว่านี้อีก ไม่ทันตั้งตัวมากแล้วน้องก็หลุดไปในเกมเลยที่น้องแบบกำลังเล่นอยู่นี่แหละฉันก็แบบฮะเอาเลยดิ <laughs> โคตรตื่นเต้นอะตอนอ่านมันแบบฮะเอา พอเมื่อกี้ยังแบบนี่กันอยู่เลยใช่ไหมน้องกำลังเล่นเกมอยู่ดีแล้วแบบเอาอยู่ดีเอาแล้วเหรอ ฟ้าผ่าเลยเหรอ ฉันงงเหมือนกับน้องแหละน้องก็งงเหมือนกันว่ากูมาอยู่เลยในนี้ในนี้จริงๆเหรอกูฝันปะเนี่ยอะไรเงี้ยพอเข้าไปในเกมแล้วใช่ไหมเกมก็จะบอกให้ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมน้องมันก็งงแต่ว่าก็กดตามคำสั่งไปตามที่เกมบอกแล้วก็เริ่มเกมอย่างงงๆทุกคนฉันก็งงเหมือนน้องอะ <laughs> เป็นเรา ไปอยู่อย่างนั้นนะเราไม่งงเหรองงสิจะเหลือเหรอ แล้วภารกิจแรกก็คือต้องไปช่วยเหลือผู้กล้าซึ่งน้องนั่งทับผู้กล้าอยู่ใต้ต้นไม้ <laughs> แล้วเวลามันก็นับถอยหลัง1 ชั่วโมง มันก็เป็นเหมือนแบบเวลาเราเข้าเกมมันจะแบบแนะนำอะไรเงี้ยให้เราใช้ skill นู่นนี่นั่นใช่ไหมล่ะก็คิดว่าการที่ต้องช่วยภารกิจแรกนี่ก็เป็นการแบบว่าแนะนำการใช้พลังของน้องอะไรเงี้ย ไอคนที่น้องนั่งทับอยู่อ่ะก็ดูเหมือนได้รับบาดเจ็บด้วยความที่น้องคิดว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเหรอวะน้องมันก็จะพยายามแบบว่าพิสูจน์ใช่ไหม แล้วพิสูจน์ว่าเวลาทำแบบเขาเรียกอะไรตีตัวเองหยิกตัวเองเงี้ยมันก็เจ็บใช่ไหมแสดงว่าถ้าเกิดว่าน้องทำ เขาเรียกอะไรอะถ้าน้องได้รับบาดเจ็บแบบ <laughs> ถ้าน้องได้รับบาดเจ็บในเกมอะตัวจริงๆก็จะเจ็บด้วยแบบเจ็บจริงๆนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าน้องทำภารกิจไม่สำเร็จใช่ไหมก็จะถูกลงโทษจากเกมนะคะเกมก็สอนทำภารกิจแรกไปนะคะสอนใช้นู่นนี่นั่นไปนะคะก็ช่วยคนนั้นได้ช่วยคนที่นั่งทับอยู่ได้นะคะภารกิจก็สำเร็จแต่คนนั้นอะยังไม่ตื่นน้องก็เลยแบบลอง skill ตัวเองว่ามีพลังอะไรบ้างแบบจนเหนื่อยเลยนะก็กลับมานั่งพักนะคะแต่คนที่ช่วยก็ยังไม่ฟื้นน้องก็แบบนั่งท้อเอาไงดีว่าชีวิตเราจะกลับไปในโลกแบบโลกเราได้ยังไงจะรอดได้ยังไงวันนี้กูเป็นแค่สายบัฟเนี่ยอะไรเงี้ยจนไปสะดุดกับภารกิจหนึ่งคือน้องแบบก็นั่งดูแบบระบบอะไรเงี้ยใช่ป่ะว่าเกมมันเป็นอะไรไงบ้างใช่ไหม แล้วก็เห็นว่าเห็นแบบ ภารกิจอะมีภารกิจหนึ่งมันเขียนว่า หนทางหวนคืน หนทางหวนคืนแล้วก็บทลงโทษก็คือถูกจองจำชั่วกาลใช่ไหมน้องก็ปิ๊งเลยว่าถ้าตะลุยด่านไปจนถึงตรงนั้นแล้วแบบทำสำเร็จอะน้องน่าจะได้ออกไปจากที่นี่ใช่ไหมแต่ก็ต้องเหี่ยวใจอีกแล้วเพราะว่ากว่าจะไปถึงภารกิจนั้นนะมันก็มีภารกิจก่อนหน้าเยอะมากก็เลยเช็คพลังตัวเองอีกทีว่า มีพลังแบบอะไรยังไงใช่ไหม สรุปก็คือ <laughs> พลังโจมตีเป็นศูนย์จะไปสู้กับบอสยังไงพอน้องเป็นสายบัฟใช่ไหมคอยแบบช่วยเหลือคนอื่นเท่านั้นแบบช่วยฮีนพลังให้เขาแต่สู้เองไม่ได้อะน้องเป็นตัวละครแบบนั้นก็คือไม่ใช่เป็นตัวละครสู้แต่เป็นตัวละครสายรักษา น้องก็แบบเอาละวางแผนไว้ได้ละต้องวางแผนนะคะจนคนที่อยู่ข้างๆที่แบบช่วยไว้เนี่ยก็เริ่มตื่นน้องก็คุ้นหน้า พอตื่นแล้วก็แบบก็ได้มองหน้าชัดๆเนี่ยน้องก็คุ้นหน้าว่าพี่แกคือ NPC ในเกมนี่ว่าที่ชื่อว่าทรินิกนะคะซึ่งอีพี่คนนี้ก็เป็นพระเอกเนี่ยแหละแกแล้วพลังคือเก่งระดับต้นๆของเกมน้องก็เลยแบบอ่ะนี่ไงคนที่ช่วยเราเจอแล้วน้องก็รีบปลุกพี่เขาเลยจ้าบอกว่าข้าเนี่ยช่วยชีวิตเจ้าไว้พี่พระเอกก็แบบจริงหรอเราจะให้ข้าตอบแทนยังไงดี เขาแผนน้องสิ ก็เลยน้องก็เลยบอกว่าช่วยข้าทำภารกิจให้สำเร็จทีแบบว่าช่วยปกป้องโลกนี้ไว้อะไรเงี้ยพี่เขาก็บอกว่าอ้าวก็ต้องทำอยู่แล้วข้าก็ต้องทำอยู่แล้วน้องก็เลยบอกว่าก็ช่วยโลกด้วยแล้วก็ช่วยเอาข้าไปด้วยแล้วก็ใหญ่ข้าตายปกป้องโลกแล้วก็แบบว่าปกป้องข้าด้วยพอซ่านฉันแบบ <laughs> สาววายมันแบบว่ามันมีโมเมนต์อะ <laughs> สรุปก็ได้ไปเป็นคู่หูกันทุกคนก็ไปด้วยกันจ้าเป็นคู่พันธะกัน เขาคือพี่พระเอกแกก็งงไงว่า อะไรวะคือจะให้แบบว่า ให้ปกป้องให้ตายจะให้อยู่ด้วยข้างตัวตลอดเวลาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาก็เลยว่าอ๋อจะเป็นคู่พันธะกับข้าละสิเขาก็เลยเป็นคู่พันธะกันจับแบบว่า ทำสาบานอะไรเขาเรียกอะไรอะ กรีดเลือดอะไรสักอย่างเลยแหละฉันก็จำไม่ค่อยได้แต่ก็ประมาณนี้แล้วก็แบบพอเป็นคู่พันธะกันเสร็จสรรพใช่ไหมก็คือ สองคนนี้ก็จะแบ่งปันพลังกันได้หมายความว่าถ้าเกิดอยู่ใกล้กันหรืออะไรอย่างเงี้ยพระเอกก็จะแบบว่า เขาก็คือนายเอกก็จะแบบแข็งแกร่งขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ จะไม่ตายง่ายเพราะว่าน้องเป็นตัวละครที่ตายง่าย แล้วพอเป็นคู่พันธะกันแล้วเนี่ยก็ยกเลิกไม่ได้นะแก น้องก็เลยแบบ น้องก็เลยบอกว่าชิบหายอย่างกับคู่แต่งงาน <laughs> เอ็นดูมาก แล้วอีพี่พระเอกมันก็ยังบอกอีกว่าต่อไปเนี้ยจะไม่มีอะไรมาแยกเราออกจากกันได้อีก <laughs> สาววายกรี๊ดสิคะรออะไร <laughs> มันน่ารักดีแกเขาก็เลยจากนั้นเขาก็เลยไปหาที่พักกันเพราะว่ามันมืดแล้วมันก็อันตรายใช่ไหมอันตรายมันเยอะก็เดินออกเดินทางกันไปจนถึง ไปเจอ ที่ที่หนึ่งที่แบบไอความชั่วร้ายของบอสเนี่ย บอสในเกมเนี่ยมันแบบจะกลืนกินทุกอย่างอ่ะก็ต้องรีบไปหาที่พักแล้วก็รีบไปหาทางจัดการบอสตัวนั้นนะคะแล้วก็ได้พักได้กินอาหารกันไปพระเอกก็แบบ แรกๆอาการก็ไม่ดีนะคะไม่กินเยอะแล้วก็ไปนอนน้องก็เลยแบบว่าเป็นห่วง กลัวจะสู้บอสในวันพรุ่งนี้ไม่ได้ก็เลยไปช่วยแบบว่า พี่เขานอนอยู่น้องก็แบบเข้าไปหาในห้องนอนแล้วก็แบบไปช่วยแล้วไปจับมือแล้วก็แบบรักษาพลังกันอู้โมเมนต์เขินสุดแกช่วยกันแบบใดอู้เช้ามานะคะน้องก็แบบอยู่บนเตียงของพี่เขาแทนน้องก็งงว่าเราเผลอหลับ เข้าใจได้แต่เราเผลอหลับแล้วเรามานอนบนเตียงเขาแบบได้ยังไงอะไรเงี้ยก็จำได้ว่าเราก็รักษาเขาอยู่ดีๆแต่ว่า เรามาอยู่บนเตียงเขาได้ไงวะ คือยี่พระเอกแหละก็คงเอาน้องขึ้นมานอนบนเตียงนะคะคือเขาเป็นทรงเงียบๆซึนๆน่ะเป็นแบบ ไทยพระเอกที่พวกเราคุ้นเคยเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็น character พระเอกที่ถูกต้องในอุดมคติของเราที่มันจะแบบว่าเงียบๆหล่อๆเท่ๆไม่พูดเยอะแต่เน้นทำอะไรอย่างเงี้ย ชอบมาก น้องก็ตื่นมาใช่ป่ะเพราะ พระเอกเนี่ยมาเรียก จะให้ไปทำภารกิจจะได้แบบไปทำภารกิจกันแล้วเขาก็ออกเดินทางกันไปต่อคุยกันไปตามทางน้องก็แบบ ทำไมพระเอกถึงเลือกน้องเป็นคู่พันธะล่ะ เขาก็บอกว่าก็เธอช่วยชีวิตเราไว้ไงเจ้าช่วยชีวิตข้าไว้อะไรเงี้ยน้องก็แบบแปลกดีแค่นี้ก็แบบ แค่นี้ก็แบบเป็นคู่พันธะกันได้แล้วหรออะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเพราะว่ามันเป็นในเกมใช่ปะล่ะน้องก็แบบแต่น้องมันก็ใจเต้นแรงอยู่ดีแก อุ้ยพระเอกมันหล่อเนาะแล้วคนแบบแล้วเขามาทำอะไรเงี้ย เป็นใครก็ใจเต้นแรงเนาะเขาหล่ออ่ะ พี่เขาก็แบบไม่หยุดน่ารักนะแบบมีการมอบเข็มกลัดป้องกันตัวให้น้องนายเอกเราด้วยเพราะว่ามันเข้าเขตความมืดมากแล้วเงี้ยแบบไอปีศาจเยอะแล้วใช่ป่ะคือเขาก็ไปถึงคฤหาสน์ที่แบบที่จะต้องทำ quest ใช่ไหมบรรยากาศมันก็น่ากลัวมากน้องก็แบบเริ่มกลัวอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้ของป้องกันน้องไปแล้วก็มีการแบบฉากต่อสู้กันไลบรรยายดีมากทุกคนบรรยายเห็นเป็นฉากๆอ่ะ เหมือนแบบไปอยู่ในนั้นอยู่ในเกมด้วยเลยอ่ะ ฉันแบบตื่นตามากชอบมากนะคะแล้วเขาก็ช่วยกันสู้แบบ แกมันเป็นความบูที่ บูที่หวาน <laughs> พูดดีได้ปะคือมันถึงเป็นฉากบูก็จริงแต่มันมี moment ของพวกเขาที่แบบช่วยกันต่อสู้นู่นนี่นั่นจับกันอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เขินที่เขาแบบ พยายามปกป้องกันนะพี่พระเอกก็พยายามปกป้องน้องใช่ปะล่ะน้องก็พยายามจะช่วยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ด้วยพลังที่น้องไม่ได้มีเยอะใช่ปะก็จะสู้ช่วยสู้อะไรไม่ได้หรอก <laughs> จนสุดท้ายพี่ก็เลยไปหาที่ซ่อนให้น้องนะคะแบบช่วยปกป้องน้องสุดๆเขินมาก จนสุดท้ายแล้วมันก็ต้องมีการเสียรู้ใช่ไหมก็โดนแบบโดนทำร้ายน้องนายเอกอะโดนทำร้ายจะโดนแบบดึงพลังออกจะตายอะกำลังจะตายอะพี่พระเอกเขาก็เลยมาช่วยไว้ก็ช่วยทันนะคะก็ปักดาบใส่บอสตายเลยแต่น้องก็แบบสลบไปนะคะน้องก็ตื่นขึ้นแล้วก็นึกถึง ครอบครัวตัวเองนะคะว่าตอนนี้เป็นไงบ้างนะ ก็ได้รู้ว่าน้องมีปมหนึ่งก็คือแบบพ่อน้องตายไปแล้วนะคะก็เหลือน้องก็แล้วก็น้องสาวแล้วก็แม่ที่ป่วยนะคะที่ต้องดูแลก็ย้ำเตือนไปอีกว่ายังไงน้องก็ต้องออกไปให้ได้อะเพราะว่าน้องยังมีคนที่แบบรอน้องอยู่ที่แบบคนที่น้องต้องดูแลทุกคนสงสาร แล้วน้องตื่นด้วยอะไรรู้ป่ะน้องตื่นด้วยสิงโตมาเรียหน้าน้องซึ่งสิงโตตัวเนี้ยเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่พระเอกเขาเองเขาสั่งให้แบบเฝ้าไว้นะเดี๋ยวจะไปหาทางออกโอ้โห น่ารักเวอร์ พระเอกแบบนะฉันหลงพระเอกจริงๆเรื่องนี้แล้ว พอให้เฝ้าน้องไว้ใช่ไหมพี่เขากลับมาน้องนายเอกก็ได้รางวัลจากการทำภารกิจสำเร็จใช่ไหมก็ได้ skill มาได้อาวุธมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พากันออกไปนะคะกลับไปที่หมู่บ้านเดิม หมู่บ้านที่แบบเคยอึมครึมมีของไอของปีศาจของบอสเนี่ยก็หายไปกลับมาสดใสเหมือนเดิมชาวบ้านก็รอต้อนรับเป็นอย่างดีแล้วก็แบบว่า ขอบคุณที่แบบกำจัดบอสตัวนั้นไปได้แต่ว่าตัวบอสเนี่ยก็มีเรื่องราวของเขานะทุกคนทุกคนก็ต้องไปลองอ่านอีกทีคือก็มีเหตุผลที่เขากลายเป็นปีศาจอ่ะ นั่นแหละแล้วน้องก็แบบว่าฉันกำจัดบอสได้ตัวเดียวชีวิตก็ดีขึ้น100เท่าแบบนี้เลยเหรอแบบว่ามีคนแบบต้อนรับมีอาหารดีๆกินมีที่พักดีๆได้ชุดใหม่ด้วยชุดก่อนหน้านี้ของน้องก็คือ ยาจกดีๆนี่เองนะคะตอนนี้ก็ได้รับชุดใหม่นะคะ <laughs> แล้วก็ได้รับการรักษานะคะแล้วน้องนายเอกของเราก็เลยแบบว่า อยากจะคืนเข็มกลัดให้พระเอกนะคะแต่พี่แกก็ไม่เอาไม่ยอมเอาคืนบอกว่าให้ใส่ไว้เลยแล้วก็ให้รีบพักเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องออกเดินทางกันต่อนะคะเพราะหมู่บ้านข้างๆเนี่ยให้ไปช่วยเหลือต่อเพราะว่าเห็นว่าแบบ ตีมอนบ้านนี้ได้แล้วก็ไปตีให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะพระเอกก็ไม่ยอมไปเพราะว่าอะไรจะรอจนกว่านายเอกของเรานั้นหลับน้องไม่หลับก็ไม่ไป เขาบอกว่ารอน้องหลับก่อนถึงจะไปน้องนายเอกก็แบบเขินม้วนคุมโปงหนีไปเลย <laughs> น่ารักอ่ะ เช้าเขาก็ออกเดินทางกันนะคะแล้วน้องก็คือฮามาก <laughs> น้องมันขี่ลามะ <laughs> น้องมันก็บ่นว่านึกว่าจะเป็นม้าเท่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ชาวบ้านให้มาเนาะให้ลามะมาน้องก็รับไว้ไม่รับก็กระไรอยู่ใช่ป่ะ จู่ๆภารกิจก็มาอีกเป็นการเก็บสมุนไพรนะคะน้องก็ไปเจอคนหนึ่งเป็นพ่อค้าก็ได้ช่วยไว้พอเขาแบบบาดเจ็บเล็กน้อยใช่ป่ะน้องมีพลังฮิวก็เลยแบบช่วยแล้วก็ได้ถามชื่อแซ่กันไปก็เลยรู้จักกัน น้องก็ช่วยพ่อค้าเก็บสมุนไพรเพื่อแลกไปแลกของมาอะไรเงี้ยก็ตามเกมอ่ะแกแบบเราต้องไปทำ quest ยิบยิบย่อยๆเพื่อที่จะได้ของรางวัลมานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยน้องก็ทำใช่ ทีนี้สมุนไพรที่ต้องไปเก็บเนี่ยมันอยู่สูง น้องก็บอกว่าช่วยอุ้มหน่อยสิจะไปหยิบอันนั้น พี่เขาก็แบบโอเคได้ก็อุ้มน้องขึ้นไปเก็บ <laughs> ลายนั้นลูกเราเนี่ยลายนะเนี่ย ก็ทำ quest สำเร็จพ่อค้าเขาก็แบบขอตามไปที่เมืองด้วยเพราะรู้ว่าจะไปเมืองนี้ใช่ปะแล้วบ้านพ่อค้าก็อยู่นั่นพวกเขาก็ยินดีไปด้วยกัน3คนพ่อค้าเข้าใจดีมากให้ที่พักอยู่ด้วยแล้วบ้านก็คือ แกบ้านก็คือดูดีดูรวยกว่าที่จะเป็นแค่พ่อค้าสมุนไพรมากอ่ะพระเอกนางเอกก็ถูกต้อนรับอย่างดีเลยนะมีแบบอาหารการกินห้องดีมากจนน้องคิดว่าเอ๊ะเขาก็ไม่ได้ดูเดือดร้อนอะไรนี่ว่าเราจะให้กูมาทำภารกิจอะไรที่นี่วะเนี่ยอะไรเงี้ยพี่นิกพี่พระเอกชื่อนิกนะแกก็เข้ามาในห้องที่น้องนอนอยู่นะคะว่าอาการน้องเป็นไงบ้างเพราะน้องแบบยังอาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมน้องก็ถามพี่พระเอกว่าสงสารว่าสงสัยว่า เราจะต้องไปกำจัดใครไม่เห็นมีอะไรเลยพี่เขาก็บอกว่ารอหายก่อนน้องก็บอกว่าหายแล้วเนี่ยน้องเพิ่งกินยาไปพี่ก็แบบก้มมาดูหน้าน้องก้มมาดูสักใกล้เลยนะน้องก็ใจเต้นตึกๆจะหลุดออกมานะคะคือพระเอกแพรวพราวแบบไม่รู้ตัวแกพระเอกแบบ เขาชอบทำให้เขินอะ พี่เขาก็บอกว่าหายแล้วจริงด้วยเอาหน้าใกล้ๆแค่เนี้ยก็ดูออกเลยหรอว่าหายแล้วจริงๆด้วยอ่ะ แต่ก็ต้องพักผ่อนอีกเราจะเดินทางกันต่อตอนเช้านะคะเช้าน้องก็ไปหาซื้อของอัปเกรดเร็วอะไรอะอัพอาวุธอะไรของตัวเองอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็เดินทางกันไปถึงในป่าน้องก็เริ่มกลัวขึ้นมาพระเอกก็แบบ มีค่าอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นเขินไปอีกหนึ่งกลุ่มนะคะพอไปได้อีกหน่อยกำลังจะเข้าเขตป่าแบบจริงจังแล้วใช่ปะ ก็แบบน้องสัมผัสได้ถึงว่าเอ๊ะมันมีอันตรายเข้ามาก็เลยคว้าอาวุธแล้วแบบจะมีซีนบู๊กันแล้วแต่ พอแบบว่าเห็นฝ่ายตรงข้ามแบบจังๆใช่ปะ กลายเป็นว่าเป็นคนที่พระเอกรู้จักเว้ยเขาเป็นฝาแฝดกันสองคนเป็นแบบฝาแฝดชายหญิง ต่างก็ทักพระเอกว่าฝาบาทเหมือนกันเลยนะเหมือนแบบมาตามหาพระเอกเหมือนว่าตามหาพระเอกอยู่แล้วเพิ่งมาเจอเนี่ยพระเอกก็บอกว่าเขาปลอดภัยดีนาทีนั้นอึ้งกันหมดเลยจ้ะนายเอกก็อึ้งฉันก็อึ้งอะไรคือพี่เขาเป็นเจ้าชายหรือไงอะไรยังไงกันแน่แล้วก็ตามคาดแก เป็นเจ้าชายจริงๆพี่พระเอกของเราอ่ะ แล้วนายเอกของเราก็แบบ what the fuck คู่พันธะของฉันเป็นเจ้าชายเหรอแล้วแบบกูใช้แรงงานเจ้าชายไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ยังค่ะสนุกมากแกฉันชอบมากขอสปอยไว้เท่านี้นะแต่ก็นี่ก็เยอะแล้วนะเนี่ยสปอยเยอะนะเนี่ย ที่เหลือพวกเธอก็ไปตามอ่านเองนะเขาก็ยังต้องผจญภัยกันต่อไปอีกยาวเลยแกแล้วก็ความสัมพันธ์ก็จะ พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะคะจากแค่แบบว่า อะไรเป็นแค่แบบต้องพึ่งพากันอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะน้องมันก็หวั่นไหวกับพี่ขึ้นตลอดแหละจากที่ฉันเล่าให้ฟังแกก็น่าจะเห็นใช่ไหม โมเมนต์ก็มีให้กรี๊ดแน่ๆนะคะไปพร้อมๆกับความมันและเนื้อเรื่องที่เข้มข้นสนุกสุดๆนะคะตื่นเต้นทั้งเรื่องอ่ะ ฉันตื่นเต้นนะฉันว้าวนะกับอะไรแบบเนี้ย มาเข้ารีวิวกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลารีวิวตามความรู้สึกนะทุกคนแล้วก็ความเห็นของเราคนเดียวนะถ้าอยากรู้ว่าสนุกจริงไหมก็ต้องตามไปอ่านกันเองให้จบนะทุกคนแล้วก็เอาจริงฟังสปอยมาเท่านี้ก็สัมผัสได้ถึงความสนุกแล้วปะใครชอบแบบนิยายแฟนตาซีทะลุมิติสายระบบแบบสายเกมอะไรแบบนี้คงจะชอบมากๆเลยสำหรับเรื่องนี้นะแต่ว่าคนที่ไม่ใช่สายเกมไม่รู้เรื่องเกมหรือว่าไม่ค่อยรู้เรื่องมากแบบเราอ่ะก็อ่านได้ เราก็ไม่ใช่สายเกมจ๋าแต่ว่าก็พอรู้เรื่องนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้แบบรู้อะไรเยอะมากใช่ไหมแต่ก็อ่านแล้วก็สนุก ชอบเลยอะไรที่เราแบบไม่รู้เกี่ยวกับเกมพอมาอ่านก็จะได้รู้นะคะแบบเข้าใจได้ง่ายมากทุกคนต้องชมนักเขียนตรงนี้เลยว่าอธิบายได้เข้าใจสุดๆเรื่องเกมเรื่องกฎเรื่องคำศัพท์อะไรเฉพาะอะไรเงี้ยเข้าใจง่ายๆสุดๆนะคะแล้วก็เรื่องพล็อตเนี่ยเรื่องอาจจะไม่ได้แปลกใหม่เพราะว่าเราก็จะเห็นผ่านตาแนวนี้กันมาเยอะใช่ไหมคะทะลุมิติมาอยู่ในเกมอะไรแบบนี้แต่ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องแล้วก็พอลงลึกเข้าไปอ่ะลึกเข้าไปในเนื้อหาเนี่ยก็ไม่ได้เหมือนคนอื่นนะทุกคนคือก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็จะมีรายละเอียดลงลึกไปมีหลายประเด็นนะทุกคนเอาจริงๆแล้วถ้าทุกคนไปอ่านดูก็จะรู้ว่าเราหมายความว่ายังไงก็คือแกมันสนุก สนุกสนุกง่ายๆเลยอะสนุกแบบ พวกเธอไปอ่านแล้วมันจะไม่อ่อมไม่เบื่อแบบไม่กดข้ามไถข้ามแน่นอนเราเชื่อว่ามันจะเป็นแบบนั้นคือเนื้อเรื่องมันเข้มข้นนะแต่อ่านง่ายไม่ซับซ้อนอ่านจอยๆได้อะชอบสไตล์การเล่าเรื่องของนักเขียนด้วย เขาจะเล่าในมุมมองของ ตัวละครนะคะเวลาขึ้นตอนใหม่เนี่ยก็จะมีการเปรียบเปยบางอย่างเพื่อเข้าไปสู่ตอนนั้นๆนะคะทำให้ไม่น่าเบื่อดีเราชอบตรงนี้มากแล้วก็ เรื่องภาษาเนี่ยดีมากค่ะตามสไตล์นิยายแนวนี้ที่แบบคำศัพท์ไม่ยากไม่หวือไม่เวอร์ไม่หวือหวาเกินไปอ่านง่ายเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็ด้วยความที่เล่าโดยตัวละครอ่ะเป็นมุมมองตัวละครใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราอินตามตัวละครสุดๆเหมือนเราแบบได้หลุดเข้าไป ในเกมกับน้องอ่ะ แล้วก็ character ตัวละครนี่ชอบของพระเอกมากค่ะ ถอดฉบับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสไตล์พระเอกในเกม ในนิยายแบบที่แบบเขาเรียกอะไรในอุดมคติเราแบบจะพูดนิ่งจะนิ่งๆสุขุมพูดน้อยแต่หล่อมากเท่มากอยากกรี๊ดสามตลบทุกทีที่พี่เขามีซีนออกมาอะไรเงี้ยหรือว่าตอนพูดอะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่สร้างมาเพื่อให้เราแบบ กรี๊ดจริงๆอ่ะ <laughs> ชอบสุดๆนะคะ แล้วก็น้องนายเอกก็ น่ารัก เอาใจช่วยน้องสุดๆนะคะ ให้น้องออกมาจากเกมให้ได้ เพราะว่าน้องก็มีแม่มีน้องที่ต้องดูแลใช่ปะล่ะ แต่ก็แบบแกถ้าเกิดน้องออกไปและออกไปได้อย่างเงี้ย แล้วพี่พระเอกของเราจะอยู่ในเกม เขาอยู่ในเกมใช่ปะล่ะ แล้วจะทำยังไงอ่ะ คราวนี้รักครั้งนี้จะเป็นยังไงล่ะ ก็ต้องไปติดตามกันนะคะ ทุกคนสนุกมากจริงๆแก แล้วก็ฉันมีโปรดีๆมาบอกด้วยนะ นิยายเรื่องนี้จบแล้วทุกคน แล้วก็ติดเหรียญอยู่ที่175เหรียญนะคะ แต่ใน readawrite อะที่ติดเหรียญเนี่ยจะไม่มีตอนพิเศษนะทุกคน แต่ว่าในอีบุ๊กอะจะมีตอนพิเศษให้5ตอนเลยนะเยอะมาก แล้วก็ราคาอีบุ๊กปกติจะอยู่ที่199บาท แต่ตอนนี้มันลดราคาอยู่เหลือแค่120บาทเอง ถูกกว่าซื้อเหรียญใน readawrite อะ แล้วก็มีตอนพิเศษให้ด้วยอะพวกเธอ ตำด่วนคุ้มกว่าเห็นคุ้มกว่าไปซื้อที่ติดเหรียญอยู่ใน readawrite อ่านในอีบุ๊กก็คือคุ้มสุดๆอ่ะโปรนะคะ120บาทอีบุ๊กเนี่ย มีถึงสิ้นเดือนมีนาคม67นี้เท่านั้นนะทุกคน แล้วก็ ยังไม่จบมีเล่มอีบุ๊กพิเศษให้อ่านฟรีอีกด้วยนะเรื่องเนี้ยเดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์อีบุ๊กไว้ให้ด้านล่างทั้ง2เล่มเลยนะ ทั้งเล่มที่แบบต้องซื้อแล้วก็เล่มที่อ่านฟรีด้วย อย่าลืมไปตามกันนะคะทุกคน จริงๆเรื่องเนี้ยต้องลองไปชิมดู มันสนุก แกดูที่ฉันสปอยได้เลยว่ามันสนุกจริงๆนะคะ สายเกมตามด่วนไม่ใช่สายเกมก็ตามได้สนุก ยังไงก็ไปลองดูกันนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์ กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Writer Swag Girl ด้วยนะคะ ไปสู่ 1,000 Subscribe ด้วยกันนะ ขอบคุณมากนะคะที่รักอย่าลืมกดให้กันนะคะนะคะนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ